สำหรับราคาทองคำในคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับสามารถกลับมาปิดตลาดในแดนบวกได้หลังจากราคาปิดตลาดในแดนลบติดต่อกันหลายวันทำการวันนี้ทองคำบวกขึ้นมา สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยมีการปิดตลาดไปบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ราคาทองคำไม่มีการทำระดับต่ำสุดครั้งใหม่จากวันก่อนหน้าโดยลงมาโลบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์และมีการยกระดับสูงสุดจากวันก่อนหน้าหรือทำ new high ใหม่โดยขึ้นไป high ถึงบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แนวโน้มดังกล่าวทำให้โมเมนตัมหรือทิศทางของราคาทองคำในระยะสั้นมีมุมมองเชิงบวกลดลงหลังจากราคาซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่อง ทองคำได้รับแรงหนุนจากทิศทางดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมาหลังจากมีการเปิดเผยดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตและภาคการบริการในฝั่งสหรัฐประจำเดือนสิงหาคมพบว่าตัว พี เอ็ม ไอ ประจำเดือนสิงหาคมมีสัญญาณของการชะลอตัวแต่ระดับต่ำสุดในรอบ ยี่สิบเจ็ด เดือนแนวโน้มดังกล่าวทำให้ภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณหรือมีโมเมนตัมที่มีสัญญาณของการ drop ตัวลงและก็ชะลอตัวลงที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการที่มีสัญญาณของการชะลอตัวหรือมีการทิ้งตัวลงอย่างชัดเจนทำให้เกิดความวิตกกังวลว่าทิศทางการจ้างงานในฝั่งสหรัฐอาจจะได้รับผลกระทบจากภาคการผลิตจาก พี เอ็ม ไอ ภาคการบริการที่มีสัญญาณของการ drop ตัวหรือชะลอตัวลงและการจ้างงานอาจจะมีสัญญาณของการ drop ตัวหรือมีการอ่อนตัวลงตามไปด้วยแนวโน้มดังกล่าวส่งผลต่อกระแสการคาดการณ์การปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในการประชุมของเดือนกันยายนว่าเฟดเองอาจจะไม่สามารถขึ้นดอกเบี้ยในทิศทางที่เร่งตัวขึ้นได้ในระดับ เจ็ดสิบห้า basis point เฟดอาจจะขึ้นดอกเบี้ยเพียงแค่ ห้าสิบ basis point เท่านั้นแนวโน้มดังกล่าวสะท้อนให้เห็นจากโปรแกรม Fed Watch ทู ที่มีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์การคาดการณ์ว่าการคาดการณ์ของนักลงทุนอยู่ในระดับที่เท่ากันว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยที่ระดับ ห้าสิบ basis point ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบห้า basis point อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้นักลงทุนยังคงเฝ้าจับตาหรือรอดูภาวะโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่จะทยอยประกาศออกมาจากทิศทางการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจรวมทั้งถ้อยแถลงของประธานเฟดคุณเจอโรมพาวเวลซึ่งจะมีการกล่าวสุนทรพจน์แถลงการเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับขึ้นดอกเบี้ยของเฟดในการประชุมที่แจ็คสันโฮรัฐไวโอมิงในคืนวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมช่วงเวลา สามทุ่ม ปัจจัยดังกล่าวอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้นักลงทุนเฝ้าระวังแล้วก็ยังคงจับตาดูแนวโน้มหรือโมเมนตัมของการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดเพื่อใช้ในส่วนของชี้นำทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไปสำหรับปัจจัยที่ยังคงต้องจับตานะครับเราจะเห็นค่อนข้างชัดเจนเลยว่าการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐสะท้อนต่อมุมมองกระแสการคาดการณ์การปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดดังนั้นในช่วงปลายสัปดาห์นี้จะยังคงมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญอีกหลายตัวที่อยากให้นักลงทุนจับตาดูเพื่อใช้วางกลยุทธ์หรือจับจังหวะซื้อขายในส่วนของฝั่งทองคำ ในคืนวันพุธนี้นะครับจะมีการเปิดเผยยอดสั่งซื้อสินค้าคงทนประจำเดือนกรกฎาคม ตัวเลขตัวนี้เรามองว่าน่าจะเป็นบวกกับตัวทองคำเพราะว่าตัวเลขน่าจะมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือ drop ตัวลงขณะที่จะมีการเปิดเผยยอดทำสัญญาขายบ้านที่รอปิดการขายประจำเดือนกรกฎาคมซึ่งมีการคาดการณ์ว่าตัวเลขอาจจะกลับมาเป็นปัจจัยลบกดดันในส่วนของตัวทองคำเพราะว่าตัวเลขอาจจะมีการปรับตัวติดลบน้อยลงหรือว่าดีกว่าครั้งที่ผ่านมานะครับตัวเลขดังกล่าวเนี่ยจะประกาศในช่วงทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มตามเวลาประเทศไทยในคืนวันพุธนะครับในส่วนของวันพฤหัสบดีมีตัวเลขไฮไลท์สำคัญที่อยากจะให้จับตานะครับก็คือการประมาณการ จี ดี พี ช่วงไตรมาสสองซึ่งเป็นการประมาณการครั้งที่สองนะครับมีการคาดการณ์ว่าการประมาณการ จี ดี พี ประจำไตรมาสสองในฝั่งสหรัฐอาจจะมีสัญญาณของการติดลบน้อยลงหรือว่ามีมุมมองต่อภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐในไตรมาสสองที่เป็นบวกมากกว่าการประมาณการครั้งแรกนะครับถ้าตัวเลขออกมาเป็นไปตามที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้เรามองว่าปัจจัยดังกล่าวจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กลับมากดดันในส่วนของตัวราคาทองคำและอาจจะไปหนุนให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นซึ่งราคาทองคำอาจจะมีการอ่อนตัวหรือมีการปรับฐานลงมาได้อีกครั้งดังนั้นการคาดการณ์ในลักษณะดังกล่าวจะเป็นปัจจัยที่ยังคงทำให้ราคาทองคำยังขยับหรือปรับตัวขึ้นได้ไม่ไกลก่อนที่จะทราบผลการประชุมที่แจ็คสันโฮนอกจากนี้ยังแนะนำให้จับตาดูสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนื่องจาก มีการส่งสัญญาณจากหน่วยข่าวกรองของสหรัฐว่ารัสเซียเองมีแผนการที่จะมีการเตรียมถล่มในส่วนของโครงสร้างพื้นฐานของยูเครนและอาจจะมีการบุกหนักในส่วนของยูเครนซึ่งประธานาธิบดีของยูเครนมีการออกมาเรียกร้องชาติพันธมิตรและชาติสหรัฐให้เร่งสนับสนุนยุทโธปกรณ์และเครื่องไม้เครื่องมือในการต่อสู้กับการรุกรามของรัสเซียประเด็นและสถานการณ์ดังกล่าวอาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนมีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากยิ่งขึ้นซึ่งจะกลับมาเป็นปัจจัยประคับประคองหรือพยุงในส่วนของตัวราคาทองคำนอกจากนี้ประเด็นความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่มีความยืดเยื้อหรือยังคงมีความตึงเครียดต่อไป อาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงทำให้เกิดการคาดการณ์ว่าภาวะเศรษฐกิจโลกที่ได้รับผลกระทบจากการทำสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนให้เกิดภาวะ stagflation อาจจะมีสัญญาณหรือมีความเสี่ยงต่อภาวะเศรษฐกิจโลกที่จะถดถอยมากยิ่งขึ้นและภาวะเงินเฟ้ออาจจะมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นหากประเด็นรัสเซียกับยูเครนยังคงยืดเยื้อหรือมีสถานการณ์รุนแรงมากยิ่งขึ้นแนวโน้มและปัจจัยดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะกลับเข้ามากระตุ้นแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยได้เช่นกัน สำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับ Ylg มองว่า ราคาทองคำเริ่มมีโมเมนตัมในเชิงลบลดลงหลังจากราคาสามารถ break out หรือว่าผ่านกรอบ channel ที่เป็นทิศทางขาลงขึ้นมาได้นะครับแต่การขยับหรือการปรับตัวขึ้นของทองคำอาจจะยังไปได้ไม่ไกลมากนักเพราะว่านักลงทุนยังคงรอจับตาการประชุมที่แจ็คสันโฮว่าจะมีการส่งสัญญาณต่อการปรับเปลี่ยนนโยบายการเงินของเฟดอย่างไรและยังมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญในฝั่งสหรัฐที่อาจจะสร้างแรงขายสลับกลับเข้ามายังตัวตลาดทองคำได้นะครับทั้งนี้เรายังแนะนำว่าอาจจะต้องรอจังหวะที่ราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาโดยให้จับตาแนวรับในโซน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นระดับต่ำสุดของทองคำในช่วงต้นสัปดาห์นะครับแล้วก็กรอบของทิศทาง sideway up ในระยะกลางก็คือบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ หนึ่งเจ็ดสองเจ็ด หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า เป็นโซนเข้าซื้อครับถ้าราคาทองคำไม่หลุดในส่วนของระดับดังกล่าว Ylg มองว่าราคาน่าจะมีสัญญาณของการเด้งหรือมีการดิดตัวกลับอย่างน้อยๆเนี่ยราคาน่าจะขึ้นไปชนแนวต้านในโซนบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับถ้าไม่ได้มีปัจจัยบวกใหม่ๆกลับเข้ามาดันหรือหนุนให้ทองคำผ่านอาจจะเป็นลักษณะของการแบ่งทองคำออกขายเพื่อเป็นการลงทุนระยะสั้นแล้วก็รอเข้าซื้อใหม่เมื่อราคาอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงนะครับทั้งนี้ค่าเงินบาทเริ่มมีสัญญาณของการกลับมาอ่อนค่าบ้างเล็กน้อยก็กลับมาเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลเชิงบวกต่อราคาทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า ในประเทศให้มีโอกาสขยับแล้วก็ปรับตัวขึ้นได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับเราเลยมองแนวรับของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า เอาไว้ที่ระดับ สองหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท ถึง สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาทต่อบาททองคำนะครับ และก็จุดที่จะต้องระมัดระวังหรือแบ่งทองคำออกขายจะอยู่ที่ระดับ สามหมื่นหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถึงระดับ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับเป็นโซนที่อาจจะต้องทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อเล่นรอบถ้าไม่ผ่านแต่ถ้าราคาสามารถผ่านหรือยืนเหนือโซนดังกล่าวได้จะถือทองคำต่อก็สามารถทำได้เพราะเรามองว่าการที่ทองอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาถ้าไม่หลุดกรอบหรือ channel บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบห้า เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งเป็นกรอบแนวรับของ channel ของทิศทาง sideway up ในระยะกลางราคาทองคำยังมีโอกาสวนกลับไปหรือมีการดิดตัวกลับขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือโซน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อีกครั้งดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับความเสี่ยงที่นักลงทุนจะสามารถรับได้ และก็ปัจจัยพื้นฐานที่จะกลับเข้ามาชี้นำต่อทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไป Ylg Future ขอฝากโปรโมชั่นนะครับ ตอนนี้มีการลดค่าคอมมิชชั่นหรือค่าธรรมเนียมการซื้อขายลงสูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และเป็นการลดค่าคอมมิชชั่นลงตั้งแต่สัญญาแรกในการเทรดนะครับ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาเพื่อรับสิทธิ์โปรโมชั่นดังกล่าวได้ หรือเปิดบัญชีเทรดกับ Ylg Future ก็ได้นะครับ นอกจากนี้ Ylg Future ยังพาลูกค้า Go Inter ไปลงทุนในตลาด ซี เอ็ม อี Group ซึ่งเป็นตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุด มีสินค้าแล้วก็ผลิตภัณฑ์หลากหลายให้เลือกลงทุนนะครับ ถ้าอยากพอร์ตโตก็มา Go Inter ด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ